กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ผมนายปานเทพ กล้าณรงค์ราญสมาชิกวุฒิสภา ผมขออภิปราย รายงานของคณะกรรมาธิการต่างประเทศนะครับเรื่องผู้หนีภัยการสู้รบจากเมียนมาและผู้หนีภัยความไม่สงบจากเมียนมามาในประเทศไทยนะครับ ผมเห็นด้วยครับกับรายงานฉบับนี้นะครับถึงแม้ว่าจะไม่เยอะนะครับแต่ว่าเป็นรายงานที่กระทัดรัดแล้วก็ให้ข้อมูลต่างๆได้ครบถ้วนนะครับแล้วก็เห็นด้วยกับข้อเสนอต่างๆที่ท่านกรรมาธิการได้เสนอนะครับ ผม เข้าใจว่าเรื่องของ ผู้อพยพจาก เมียนมาเนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนอย่างที่ท่านประธานอนุได้พูดนะครับว่าและสถานการณ์ ในเมียนมาเนี่ยก็ เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาไม่แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ปัญหาเรื่องผู้หนีภัยอะไรต่างๆนี้ก็ยังมีอยู่เป็นจำนวนมากซึ่งขณะนี้เนี่ยประเทศไทยเราจากปี 65 ใช่ไหมครับจากข้อมูลเนี่ยเรามีผู้หนีภัยที่อยู่ในค่ายพักพิงของเราเนี่ยจำนวนถึง 77,000 กว่ารายด้วยกันนะครับซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่มากนะมากมากทีเดียวนะครับ ซึ่งประเทศไทยก็จะต้องมีภาระแน่นอนที่จะบริหารจัดการผู้อพยพเหล่านี้นะครับหลายๆเรื่องด้วยกันเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยก็หนีไม่พ้นนะครับถึงแม้ว่าเราจะได้รับจากทางด้านมูลนิธิเอกชนหรือได้รับจากองค์กรของสหประชาชาตินะฮะแต่ว่า อย่างอื่นเนี่ยเราก็ต้องรับภาระนะครับอันนั้นเป็นเรื่องที่หนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ ภาระทางด้าน สาธารณสุขเนี่ยผมคิดว่ามีเยอะนะครับเพราะว่าผู้หนีภัยพวกนี้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาเรื่องความเจ็บป่วยต่างๆซึ่งประเทศไทยของเราอย่างที่ท่าน ประธานกรรมาธิการว่าเราก็เป็นประเทศที่ ใจ อะไรครับมีความเมตตากรุณานะครับเพราะฉะนั้นเราก็รับหมดนะครับรับเรื่องค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาอะไรต่ออะไรก็รับหมดนะครับต่างๆเนี่ย เป็นประเทศซึ่ง ผู้ที่หนีภัยอะไรต่างๆมาก็จะเข้ามาเป็นจำนวนมากทีเดียวนะครับนั่นเป็นเรื่องหนึ่งนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องอันนี้รายงานตัวนี้ก็บอกไว้นะครับผมก็เพิ่งทราบเนี่ยสถานที่พักพิงเนี่ย <coughs> ของ ชั่วคราวนะครับทุกแห่งเนี่ยส่วนใหญ่แล้วท่านประธานมันอยู่ในเขตป่าสงวนนะฮะอยู่ในเขตป่าสงวนหรือบางทีก็เป็นต้นน้ำลำธารเนี่ยซึ่งเราก็จำเป็นที่จะต้องจัดให้กับ พวกเหล่านี้เนี่ยนะครับได้อยู่อาศัยซึ่งก็จะมีการ กระทบกระเทือนต่อนิเวศ ของเราเป็นอย่างยิ่งทีเดียวนะครับต่างๆเนี่ย ซึ่งอาจจะมีปัญหาเรื่องการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าอะไรต่ออะไร เกิดขึ้นอย่างมากมายนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นภาระแต่ว่าก็เป็นภาระที่จำยอมนะครับเพราะว่าเราก็สามารถจะ ต้องอาศัยเรื่องมนุษยธรรมเป็นเรื่องหลักนะครับ ทีนี้ก็ประจวบกับรายงานฉบับนี้มันก่อนที่จะมีเหตุการณ์ที่สำคัญเกิดขึ้นมานะครับอย่างที่ท่าน ประธานท่านถวิลได้พูดเนี่ยซึ่งขณะนี้มันมีปัญหาของเราคือว่า มันมีปัญหาที่มันมีการสู้รบกัน นะครับที่เมืองเมียวดีใช่ไหมฮะที่เมืองเมียวดีเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นการสู้รบที่ค่อนข้างจะรุนแรงแล้วก็มีการแพร่ข่าวออกไปทั้งหมดเลยนะครับต่างๆแล้วก็มีการเรียกร้องจากทางด้านของ รัฐบาลเมียนมาเนี่ยที่จะขออนุญาตที่จะนำเครื่องบินมาที่ แม่สอดนะครับเพื่อจะอพยพคนของเขาไปนะครับโดยอ้างว่าเป็นราษฎรหรือว่าเป็น ราษฎรที่เดือดร้อนหนีภัยอะไรมันต่างๆนะครับต่างๆเนี่ยซึ่งประเทศไทยเราก็ได้รับข่าวสารข้อมูลอย่างนั้นท่านนายกก็ให้ข่าวนะครับว่าอันนี้เป็นเรื่องของมนุษยธรรม ผู้ที่หนีภัยมานะครับต่างๆเนี่ยนะครับแต่ปรากฏว่ามันก็มีข่าวซ้อนขึ้นมาอีกว่าจากข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่า ผู้ที่ อพยพมาจริงๆเนี่ยกลับเป็น ระดับทหาร <laughs> ผบ.พล275อะไรเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นเจ้าที่ทางด้านศุลกากรต่างๆเนี่ย นะครับตรงนี้มันก็ไม่ ตรงจากข้อเท็จจริงที่เราได้รับมานะครับซึ่งข่าวตรงนี้มันก็จะออกแพร่หลายไป มากทีเดียวนะครับซึ่งตรงนี้มันก็จะมีผล นอกจากนั้นแล้วผมคิดว่าอีกหน่อยเนี่ยเพราะว่าเมือง เมียวดีเนี่ยตอนนี้มันก็ทำท่าว่าจะ ควบคุมตัวเองไม่ได้นะครับอีกหน่อยก็จะต้องมีราษฎรอพยพเข้ามาอีกเยอะมากทีเดียว ก็จะเป็นภาระของเรามากทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นประเทศไทยของเราเราอ้างเรื่องของมนุษย์ สิทธิมนุษยชนอะไรต่างๆนะอันนี้ก็ฟังได้นะครับแต่ว่าถ้ามันมีเรื่องอื่นๆเข้ามาประกอบด้วยเนี่ย มุมมองที่ต่างชาติเขามองเราเข้ามาเนี่ยเราจะทำยังไง นะครับเราจะอธิบายยังไงเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องของทางด้านกระทรวงต่างประเทศนะฮะ กระทรวงต่างประเทศแล้วก็ทางด้านสมช.ด้วยคือท่าทีตรงนี้เนี่ยผมว่าต้องชัดเจนทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีปัญหากระทบ ต่อความ มั่นคงใช่ไหมฮะต่างๆเนี่ยว่าเราเนี่ยเข้าไปฝักใฝ่ไปก้าวก่ายอะไรทำนองนี้นะครับกับกิจการภายในของเขานะครับต่างๆเนี่ยเพราะขณะนี้เนี่ย พวกนั้นก็จะเป็นต่อคือ KNU ก็จะเป็นต่ออยู่นะครับก็จะมีการดำเนินการลุกต่างๆขึ้นมาเป็นมาทีเดียวนะผมก็เลยอาจจะต้องขออนุญาตเรียนถามนิดหนึ่งนะครับว่า ท่าทีตรงนี้เนี่ยเราจะต้องรีบอธิบายเหมือนกัน กระทรวงต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยทางด้านของสมชเนี่ยคงจะต้องอธิบายว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับมันไปเกี่ยวกับเรื่องมนุษยธรรมยังไงบ้างนะครับเพื่อให้ภาพลักษณ์ของเราเนี่ยที่เราต้องการที่จะเป็นกลางอยู่เนี่ยอันนี้ ทำลงไว้ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพื่อทำให้ ความสัมพันธ์ระหว่างทางด้านเรากับทางด้านรัฐบาลพม่าเนี่ยมันยังคงอยู่ได้ครับขอบพระคุณท่านประธานครับขอบพระคุณมากครับ